ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ กดที่ปุ่มสีแดงด้านล่าง จากนั้นให้กดที่กระดิ่งอีกหนึ่งครั้งเพื่อรับการแจ้งเตือนนะครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นเทคนิคสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับวิธีการดาวน์โหลด Driver ของปรินเตอร์ยี่ห้อ Canon นะฮะพอดีผมทำบทความนะครับเกี่ยวกับ การดาวน์โหลด Driver ของ Canon เนี่ยรุ่นหนึ่งนะครับ แล้วมีคนตอบรับดีมากนะครับวันนี้ก็จะทำเป็นคลิปสอนนะครับ ก็จะเป็นวิธีการดาวน์โหลด Driver ของรุ่นอื่นๆนะครับ ก็จะอาจจะเป็นทุกรุ่นนะที่ครอบคลุมเกี่ยวกับ Canon ที่ยังมีให้ดาวน์โหลดอยู่นะฮะว่าการดาวน์โหลดปรินเตอร์เนี่ยมันทำยังไงนะฮะเริ่มแรกนะครับ คุณต้องเข้าไปที่หน้าของ Canon Support นะครับ คุณอาจจะพิมพ์ที่ หน้าค้นหาของ Google นะครับ พิมพ์คำว่านะครับ Canon นะครับ C C A N นะครับ O N นะฮะแล้วก็ Support นะครับ S U P P O R T นะฮะแล้วคุณอาจจะพิมพ์คำว่า Thailand ด้วยก็ได้เพื่อให้เป็นภาษาไทยนะครับสำหรับคนที่ไม่ถนัดภาษาอังกฤษนะฮะ เวลาคุณจะกดที่ภาษาไทยนะครับ คุณให้สังเกตที่ตรงนี้นะฮะตรงตรงที่เป็นเกี่ยวตรงล่าง taskbar นะฮะมันจะขึ้นอยู่ว่า ตอนนี้มันขึ้นว่า .th canon แล้วก็ slash en ตรงนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ไทยก็จริงแต่เป็นภาษาอังกฤษนะฮะสังเกตที่ตรงนี้ก็ได้เป็นภาษาอังกฤษ นะฮะแต่ว่าถ้าเป็นหน้าที่เป็นภาษาไทยเลยจะเป็นหน้านี้นะฮะ เห็นไหมจะเขียนว่า slash th และ slash support นะฮะสำหรับคนที่ไม่สนใจเรื่องภาษานะครับ ก็คุณจะเลือกอันไหนก็ได้มันจะเป็นหน้าเดียวกันเพียงเปลี่ยนแค่ภาษาหน้าเว็บตรงนี้เฉยๆนะฮะ โอเคนะครับ เวลาเข้ามาหน้านี้แล้วก็จะเป็นหน้า การค้นหานะครับผลิตภัณฑ์ คือรุ่นนะฮะของ Driver Printer ที่คุณต้องการที่จะค้นหานะฮะในที่นี้ผมจะลองเอ่อค้นหา Driver ที่มันรุ่นที่มันเก่าหน่อยแล้วกันนะครับ เอาเป็น Pigma เอ็ม พี สองแปดเจ็ด แล้วกันนะครับ โอเคนะฮะเป็น Pigma เอ็ม พี สองแปดเจ็ด ผมอาจจะ search คำว่า เอ่อ Pigma เนี่ยมันยาวๆไป ผมอาจจะ search คำว่า เอ็ม พี นะฮะแล้วก็ สองแปดเจ็ด นะฮะอาจจะ search คำคำว่านี้คำว่าแค่นี้ คุณอาจจะกดตรงนี้ก็ได้นะครับ กดตรงที่ค้นหา มันจะขึ้นว่าพบหนึ่งโมเดลโมเดลนะฮะก็คือพบค้นพบรุ่นที่คุณหานั่นเองนะครับ บางทีมันอาจจะมีคุณอาจจะพิมพ์ตัวเลขสั้นไปสมมติคุณพิมพ์แค่สองแปดเจ็ดเนี่ย แล้วผมกดค้นหามันอาจจะเจอเห็นไหมสี่โมเดล ซึ่งมันอาจจะเจอเนี่ย ไอ พี สองแปดเจ็ดอะไรที่มันเกี่ยวกับเนี้ยที่มันมากกว่าหนึ่งนะฮะคุณอาจจะพิมพ์แค่นี้ก็ได้ ซึ่งไอ้รุ่นเนี้ยมันตรงกับเราคือรุ่นนี้ถูกไหมแต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณพิมพ์ เอ็ม พี สองแปดเจ็ดเงี้ยแล้วมันขึ้นไกด์อย่างนี้เลยที่เป็นตรงเลย กดอาจจะกดตรงนี้ก็ได้ เพราะมันจะเข้าไปหน้าของดาวน์โหลดปรินเตอร์ของรุ่นนี้รุ่นนั้นๆทันทีนะมันจะไม่ต้องมันจะไม่มี list ละ มันจะเข้ามาหน้านี้เลยนะฮะซึ่งหน้านี้มันจะเป็นหน้าเอ่อการมันจะเป็นหน้าของ driver และซอฟต์แวร์แล้วก็เฟิร์มแวร์นะฮะก็ประมาณว่า มันจะไม่ได้มีแต่ driver อย่างเดียว คุณต้องอ่านด้วยว่าอันไหนคือ driver อันไหนคือซอฟต์แวร์นะฮะ อันนี้นะครับ My Image Garden อันนี้เป็นซอฟต์แวร์เกี่ยวกับโปรแกรมครับ คือ My Image Garden นั่นเองนะฮะ อันที่สองนะครับก็คือ เอ่อ เอ็ม พี สองแปด สองแปดศูนย์ Series นะครับ แล้วก็ เอ็ม พี Driver อันนี้คือ Driver นะครับ เขียนชัดเจนเลยว่าเป็น Driver นะฮะ วิธีนะครับการดาวน์โหลด Driver Printer ส่วนใหญ่แล้วนะครับ รุ่นที่เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะฮะจะอยู่ด้านบนเสมอนะครับ อันนี้จำให้แม่นนะฮะจะอยู่ด้านบนเสมอ ยิ่งล่างๆมาเนี่ยมันจะเป็นมันจะยิ่งเป็นปีที่เก่าลงเห็นไหมอันนี้ สิบเก้านี่ สิบแปด เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ จะเป็น สิบหก จะเป็น สิบห้า เห็นไหมอันนี้ก็จะเก่าลงมาหน่อยนะฮะโอเคนะครับ หลายคนจะงงนะเวลา search มา เอ๊ะเราเป็น Pigma สองแปดเจ็ด เอ็ม พี สองแปดเจ็ด แต่ทำไมเวลาแต่ดาวน์โหลดมันเป็น เอ็ม พี สองแปดศูนย์ คนเอ๊ะมันไม่ตรงกับรุ่นเราจะใช้ได้หรือเปล่านะฮะ Canon เขาจะเป็นแบบนี้นะฮะเขาจะเป็นประมาณว่าเอออะไรที่เป็นซีรีส์นะฮะสมมุติว่าซีรีส์สองแปดเจ็ดเนี่ยมันจะอยู่ในซีรีส์สองแปดศูนย์นึกภาพว่ามันจะอยู่ในรุ่นเดียวกันของกรุ๊ปเดียวกันอะไม่ว่าจะเป็นสมมุติว่ามันมีเวอร์ชันสองแปดหนึ่ง สองแปดสอง สองแปดสาม สองแปดสี่ ถึง สองแปดเก้า เนี่ยมันจะใช้ driver รุ่นเดียวกันคือ สองแปดศูนย์ นะฮะ อันนี้ไม่ต้องงง มันถือว่าเป็นซีรีส์เดียวกันนะฮะ เวลาคุณจะดาวน์โหลดรุ่นของ สองแปดเจ็ด นะฮะ ในที่นี้นะฮะ คุณก็ต้องใช้ซอฟต์แวร์ที่เป็น สองแปดศูนย์ มันเป็นซีรีส์เดียวกัน เห็นไหมมันเขียนว่า เอ็ม พี สองแปดศูนย์ Series นะฮะ ก็คือเป็นรุ่นนี้นั่นเองนะฮะ โอเคนะ ในที่นี้เราเจอ driver น่าจะสองอันนะ เมื่อกี้ที่ผมไล่ดูนะ อันนี้เป็นโปรแกรม เป็นโปรแกรม เป็นโปรแกรม อันนี้ก็จะเป็นเอ่อสองแปดศูนย์ ซีรีส์เหมือนกัน แต่เป็นรุ่นของ เอ็กซ์ พี เอส ก็น่าจะใช้ได้นะ ผมคิดว่าน่าจะใช้ได้รุ่นนี้ด้วย แต่ว่ามันเป็นเวอร์ชันที่ค่อนข้างที่จะเก่านะ ตั้งแต่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมปี หนึ่งห้า แปด ปีละ ก็เก่าหน่อยนะครับ เจ็ดแปด ปีนะฮะ อันนี้อัปเดตล่าสุด สองพันสิบเก้า ถ้าไม่ผิดตัวนี้น่าจะอัปเดตให้รองรับ Windows สิบ นะ เพราะว่าไอ้รุ่นเนี้ยมันออกมาตั้งแต่ยังไม่มีมี Windows สิบ นะฮะ ก็สมมุติว่าผมได้ตัวเนี้ยนะฮะ เพราะว่าตัวนี้มันอยู่ล่าสุดเลย ผมก็กดที่หน้านี้เลยนะฮะ หน้านี้นะครับมันก็จะบอกรายละเอียดว่ามัน support ระบบปฏิบัติการนะครับอะไรบ้าง ให้นี่แม่มัน support ตั้งแต่ เอ็กซ์ พี Vista Windows เจ็ด Windows แปด แปดจุดหนึ่ง แล้วก็ Windows สิบ นะฮะ ทั้ง หกสิบสี่ บิต และ สามสิบสอง บิตนะฮะ มันรองรับหมดเลยนะฮะ อันนี้คือข้อดีนะครับสำหรับคนที่มาดาวน์โหลด driver จากอินเทอร์เน็ต คือ หนึ่ง คือคุณได้อัปเดต driver ไปด้วยในตัว สอง ก็คือมันรองรับระบบปฏิบัติการรุ่นใหม่ๆนะฮะสำหรับใครที่ได้แผ่น driver มาที่แถมมากับกล่องเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่รองรับ Windows สิบ นะครับ มันคงไม่รองรับหรอกเพราะว่าปรินเตอร์มันออกตั้งแต่ยังไม่มี Windows สิบ นะฮะ คุณก็ต้องมาดาวน์โหลดอินเทอร์เน็ตนะฮะ โอเคนะครับ วิธีการดาวน์โหลดเอ่อ driver ไม่มีอะไรยุ่งยากก็กดตรงนี้ดาวน์โหลดได้เลยนะฮะ มันจะเป็นหน้าดาวน์โหลดนะครับ ถ้าเป็น Windows Chrome มันก็จะดาวน์โหลดให้ทันทีนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะฮะ การติดตั้งไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ ก่อนจะติดตั้งนะครับ คุณต้องทำการเชื่อมต่อสาย ยู เอส บี นะครับ เข้ากับคอมพิวเตอร์ เสียบปลั๊กปรินเตอร์ เปิด power on ให้ปุ่มไฟขึ้น standby ให้เรียบร้อยนะครับ อย่าลืมเชื่อมต่อเข้าคอมพิวเตอร์ที่เป็น ยู เอส บี นะฮะ คอมพิวเตอร์ของคุณอาจจะมี pop-up เด้งขึ้นมาว่ามีอุปกรณ์เชื่อมต่อใหม่ที่เป็น unknown อุปกรณ์ไม่รู้จักนะฮะ ให้ให้คุณติดตั้ง driver คุณอาจจะไม่ต้องสนใจนะครับ คุณมาติดตั้งโปรแกรมตัวนี้ได้เลยนะฮะ นะ หลังจากคุณทุกอย่าง power on หมดแล้วนะ ติดเสียบปลั๊กอะไรเรียบร้อยแล้วนะ คุณมาติดตั้งโปรแกรมตรงนี้นะครับ ซึ่งเวลามาติดตั้งตรงนี้มันจะ detect driver ให้คุณโดยอัตโนมัตินะฮะ เพราะว่าถ้าคุณ มาติดตั้งทีหลังเนี่ยมันบางทีมันอาจจะลงไม่สมบูรณ์นะฮะโอเค ตรงนี้ให้เลือกภูมิภาคนะครับ คุณอาจจะเลือกเป็น ยู เอส เลยก็ได้นะครับ เพราะว่าจริงๆ driver ไม่ไม่น่าจะสำคัญเรื่องกับภูมิภาคอะไรเท่าไหร่ แต่นี้อาจผมอาจจะเลือกตรงนี้ก็ได้เป็น Asia Pacific ที่ตรงกับเรานะฮะแล้วก็เลือก next ไป กด yes นะฮะ โอเคนะครับในขั้นนี้มันจะเริ่มเป็นแค่ขั้นตอนเกี่ยวกับการลงทะเบียนโปรแกรมติดตั้งโปรแกรมอื่นๆนะฮะคุณก็รอสักพักหนึ่งประมาณสักหนึ่งนาทีนะก็ไม่นานนะฮะนะตอนนี้คือถ้าใครยังไม่เสียบปลั๊กเสียบอะไรก็เสียบปลั๊กไปเลยนะครับ เชื่อมต่อให้เรียบร้อยนะ เพราะว่าเวลามันติดตั้งไงระหว่างเนี้ยมันจะ detect คือมันจะค้นหาอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อที่เป็น driver ของรุ่นนี้อยู่ว่ามันมีการเชื่อมต่ออยู่ไหม ถ้ามีการเชื่อมต่ออยู่ มันก็จะมันก็มันก็จะเหมือนว่าปรินเตอร์ออนไลน์ แต่ว่าถ้าคุณไม่ได้เชื่อมต่ออย่างเงี้ยผมไม่ได้เชื่อมต่ออยู่ เพราะจริงๆผมไม่มีปรินเตอร์หรอกผมลงให้ดูเฉยๆมันก็จะบอกให้คุณอะ connect เห็นไหม connect the printer and computer เนี่ย using using U S B cable นะครับ and turn off the the printer ก็คืออย่างที่ผมบอกเลยนะครับ คือให้เชื่อมต่อ ยู เอส บี นะครับ เข้าคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ให้เปิด printer นะ ก็คือเสียบปลั๊กเปิดกด power on นะฮะ แล้วก็ให้รอนะฮะ มันก็จะ detect นะฮะอุปกรณ์เหมือนทุกเหมือนทุกอย่างที่ผมพูดเลยนะที่มันที่มันขึ้นมาเนี่ยนะครับ ถ้าใครยังไม่ทำตั้งแต่ตอนแรกมาทำตอนนี้ก็ได้นะครับ ก็คือเนี่ยหน้าต่างเนี้ยมันจะค้างไว้จนกว่า มันจะ detect เจอไดปรินเตอร์ที่เสียบเข้าคอมพิวเตอร์อยู่ แล้วมันก็จะมีปุ่มให้คุณกด next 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 เพียงเท่านี้นะครับปรินเตอร์ของคุณก็จะติดตั้งเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะฮะ ถ้า driver ที่คุณดาวน์โหลดมาถูกรุ่นนะฮะ แล้วก็มีการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกอย่างไม่มีอะไรผิดพลาด คุณก็จะสามารถติดตั้ง driver ปรินเตอร์ได้ทันทีนะ ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะครับ ก็ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ก็สมมุติว่า ย้ำกันอีกทีแล้วกันนะครับ สมมติว่าคุณเข้ามาดาวน์โหลด driver ปรินเตอร์นะ คุณก็จะเข้ามาหน้านี้นะฮะยี่ห้ออื่นก็ ค้นหาได้อย่างนี้เหมือนกันนะ คุณอาจจะดูจาก ข้างหน้าปรินเตอร์เลยก็ได้ว่าเป็นรุ่นอะไรนะ ดูจากคู่มือที่อะไรก็ช่างที่คุณรู้ว่ารุ่นคุณคุณยี่ห้ออะไรก็มาค้นหาได้เลย แล้วก็ไปเลือก driver อย่างผมบอกนะครับ keyword ก็คือซอฟต์แวร์ที่มันขึ้นอ่ะ keyword ก็คือคำว่า driver นะครับ D R I V E R นะฮะ ก็คือหาคำว่า driver นั่นคือ driver ที่เป็นรุ่นที่คุณต้องการ มองหา driver ที่อยู่ด้านบนเสมอ จะเป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดเสมอนะที่อยู่ด้านที่อยู่ list ตรงเนี้ย ด้านบนจะเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเสมอ ดาวน์โหลดมานะติดตั้งให้เรียบร้อย ไม่มีอะไรผิดพลาด ก็สามารถจะใช้งาน driver printer ของคุณได้อย่างสมบูรณ์นะฮะ สำหรับใครที่ติดปัญหาตรงไหนนะครับ สามารถอยากคอมเมนต์ถามที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ เวลาว่างนะครับ หรือมีคนมีเพื่อนสมาชิกมาช่วยตอบก็จะแก้ปัญหาให้คุณได้ ใครเห็นว่าคลิปดีมีประโยชน์ก็รบกวนกดติดตามนะฮะ แล้วก็กดที่กระดิ่งเอาไว้ด้วย เวลามีเทคนิคอะไรใหม่ๆมา ก็จะมาแนะนำให้ทราบกันนะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะลากันเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ชมคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับ